ระหว่างรอน้ำเดือดเนี่ยเราไปซาวข้าวกัน
เราก็ซาวข้าวไปเรื่อยๆนะคะ ให้สะอาดเลย ก็ซาวไป3ครั้งเลยนะคะทุกคน แล้วก็เนี่ยเวลาซาวเราก็เอาข้าวตักขึ้นมานะคะ สะเด็ดน้ำที่ตัวหวดแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ล้างวนไปวนมาอยู่แบบนี้แหละค่ะ ให้ครบ3ครั้งให้ข้าวสะอาดนะคะ พอเราซาวข้าวครบเรียบร้อยแล้ว เราก็สะเด็ดน้ำข้าวนะคะ สะบัดสะบัดแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยเอาข้าวของเราไปตั้งเตาเลยค่ะ น้ำก็เดือดรอเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็เอาไว้แบบนี้เลยค่ะ รอเวลาจนกว่าข้าวจะขึ้นไอขึ้นมานะคะ นี่อย่างที่เห็นในคลิปนะคะ จะมีไอหมอกขึ้นมาใช่ไหมคะ พอถึงจังหวะนี้แล้วเนี่ย เราก็ค่อยเอาฝาปิดค่ะ ข้าวจะได้แบบว่ามีละอองน้ำลงไปข้าวจะได้สุกนะคะ แล้วตอนนี้โจก็จะมาเช็คข้าวให้มายนะคะ หูควันขึ้นแบบนั้นเลย คือแบบฟินมากทุกคน นี่ข้าวมันร้อนแล้วมันก็หนักมากเลยนะคะ
ข้าวมันเยอะนะ
ตอนนี้เราต้องกลับข้าวกันแล้วนะคะ ตอนแรกก็ให้โจกลับให้ แล้วมายอยากลองทำบ้าง
แข็งแรงสิ แข็งแรงสิ
<laughs> ไม่ขยับเลยอะ
เนี่ยจะก็ได้แล้ว เอาหัวลงไป อ๋อ
เอ้ย เอ้ย เอ้ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะที่เรา ปิดลงไปเลยเนาะ
อืม
อย่างหนักอะ ข้าวมันอย่างเยอะอะเธอ แต่ว่ามันน่ากินแล้วอันนี้มันสุกหรือยัง
ได้แล้ว
มันเหมือนสุกแล้ว
ตอนนี้ข้าวก็เริ่มสุกจริงๆแล้วนะคะ แล้วโจก็เริ่มแกล้งไม้อีกแล้วค่ะทุกคน ไปดูกัน
โอ๊ย หยิบไม่ได้ จะให้เขาใช้มือหยิบทำไมเหมือนเธออะ
ชิมดู
โอ๊ยร้อนอะ มันร้อนอันไอเนี่ย ไม่มีติด ติดมาเลยเอาซ่อมดีกว่า เธอเขาใช้ส้อมตั้งแต่แรกก็จบละ
ชิมดูสุกยัง
ในแรกเขาใช้มือหยิบทำไม ยังสุกไม่หมดนะ ยังแข็งๆนิดนึงแต่อร่อยมากเลยอ่ะ
ปิดฝา
ยังเหนียวอ่ะ ไปฝาต่อ ซิมนะคะทุกคน